กราบสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ ทีมงานเฮามาฮอดแล้วครับ บ้านหนองโพนงามครับ ตำบลหนองโพนงามอำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิครับ ตอนนี้ เดินทางมาฮอดแล้วครับ สาได้จักหน่อยครับ จอดซักผ้าอบผ้าครับ ประมาณชั่วโมง ก็คาดว่าทีมงานน่าจะมาฮอดกันครับ เผลอๆมาฮอดเบิดแล้วครับ สถานที่ทำการแสดงอยู่ในวัด อาจจะอยู่ในวัดนะครับ หลังไฟครับ หลังไฟตามโซโลเกเดครับ โอ้หน้าวัด อย่าว่าเขาบ่ได้ มาฮอดน่าจะมาฮอดเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ทีมงานน่าจะมาฮอดกันเบิดแล้ว ขาตั้งบ่ได้เอาขึ้นครับ ขาตั้งเกี่ยวลมมานี่บ่ได้เที่ยวปีใหม่แล้ว บ่รู้ว่าเขาทางใด เขาในวัดบ่ต้องโค้งไปข้างหลังครับ ต้องโค้งไปด้านหลังนะครับ การ จัดงานใหญ่นะครับ โอ้มีทองขายผมเดี๋ยวจะซื้อทองจักสิ
เนี่ย
ฮะ
ปีใหม่ได้ซื้อท้องแต่
เออ ทองขายหน้าวัดพอดี เข้าทางใดนี่ ทางนี้ติ ทางหลังเขาบ่ได้ทางเขา อ้าวยังสิเลี้ยวมาอยู่เนาะ
จังบอกคือยัง
ฮะ
จังครับยังวะ
ขอบคุณ
เดี๋ยวพญานาคเดี๋ยวพญานาคพญานาค
นะครับเพราะว่ากรรมการใน วัดหลวงพ่อนายกอธิการ
ไม่ อะไร
นะครับก็ที่ท่าน ได้ รับผิดชอบหน้าที่ นะครับทำด้วยหน้าที่ของท่านด้วยขอบคุณเนี่ยขอขอบคุณ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ทุกท่านแม่ใหญ่ขอขอบคุณแม่ครัวครอบครัวทุกคนนะครับที่ได้ทำอาหารการกินต้อนรับ พี่น้อง ของเราที่ได้เข้ามา ขอต้อนรับพี่น้องที่เข้า
เสื่อสาดมาแล้ว
ขอบคุณ
ทีมเวทีกำลังมาฮอดคันเดียว
สำหรับตอนนี้ก็พี่น้องเราก็ไหลเข้ามา เริ่มเข้ามา
เสื่อสาดมาปูสาดครับผม
เริ่มเข้ามาแล้วก็ขอได้เชิญเลยนะครับ อยาก ทำบุญ ขอได้เชิญอย่างนี้สำหรับตรงนี้ครับ
มาจับจองพื้นที่แล้วครับตอนนี้เต็มแล้วครับ
ไม่หาเงี้ยวะ การรถบ้านเลยโอ้รถบ้านเรียน กลางเลนเลยวะ
ฮะ
กลับกลางเลนเลยวะ
เรานะครับโอ้ทำดี
รถบ้านไทย
นะครับ
เรื่องดี
ไทยโลก
ไว้หน้าไทยลงไว้หน้ายิ้มก่อน อ๋อหมดแล้วหมดแล้ววัน
ครับมาหอดจอดเทิงครับพี่น้อง
เรามันแคบ
วัดบ้านหนองโพนงามนะครับตำบล หนองโพนงามอำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิครับ เดินทางมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง
นะครับ ร้านค้าร้านขายให้ความร่วมมือดีดี ก็ขอขอบคุณขอบคุณ
เสื่อสาดก็เริ่มทยอยมา
ขายกันนะครับ
เวทีบ่ทันฮอดครับ เวทียังฮอดบ่ทันเบิด เพิ่งฮอดคันเดียวครับ
จัดอะไรก็ให้
แต่ว่าเสื่อสาดมาแล้วครับ
นี่นะครับ เป็นสมบัติ
เต็มแล้ว นะครับ มาสานเฮ็ดงานยากแท้นะครับ
ทางเจ้าอาวาสก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อทายกทายิกา
เสื่อสาดมาปูถ่าเต็มแล้วครับ
พี่น้องนะครับที่เข้ามาในวันนี้ใครๆ ก็อย่างว่าเนาะ ใครๆ ก็อยากสะดวก ใครๆ ก็อยากสบาย สำหรับพี่น้องกัน เราก็ต้องมองเห็นคนอื่น
มื้อนี้มาก่อนได้นั่งหน้า มาช้าได้นั่งหลังครับ มาทีหลังได้ยืนแท้ครับ
นะครับ เกรงใจซึ่งกันและกันก็เป็นสมบัติของผู้ดี
ใช่ครับ มันเบิดแล้วไปซื้อนำผู้เฒ่าอยู่บ้านหลาย ของดี
จับจองกันแต่เว็น
นะครับ พี่น้องเราก็ยังจะเข้ามากันตอนเย็นๆ นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนเย็นๆ เราก็ที่ได้
ใกล้เต็มพื้นที่ครับ
ช่วยกันนะครับ มาทำบุญกัน
นะครับ เอาตะเว็นเนาะแม่
ทางพ่อใหญ่อยู่ทางนี้นะครับ อยู่ทางนี้ท่านก็มีครับ มีตักบาตรประจำวันนะครับ ติดตามด้วย
จับจองกันหลายครับ
108 ตักบาตร 108
วัดด้านข้างอุโบสถครับ
นะครับ ทางโน้นก็มีวัตถุของวัตถุจากทางคณะกรรมการ ไปถามคณะกรรมการดูนะครับ
ด้านในวัดบ่รู้นะครับว่ามีอีหยังแน่ครับ จักหน่อยจังสิย่างไปเบิ่ง
คณะกรรมการนะครับ ทางคณะกรรมการเราก็จะได้บอกว่าอันนี้เป็นอะไรเท่าไหร่นะครับ
เอ้า ของใหญ่ออกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ขอเรียนเชิญกับพี่น้อง
เต็มเบิดแล้วครับตอนนี้
นะครับ ขอเรียนเชิญพี่น้องกันทุกท่านที่เข้ามาลูกหลาน
สุดยอด ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ
แต่ผมไม่ได้